ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่ MeenNie ครับ กับเกม CS:GO สอง นะครับ หรือว่า Counter Strike สอง นะ บนเว็บไซต์ Buy Pro ไทยกันนะครับ ก็เดี๋ยวนี้เนี่ยจะมาได้รีวิวตัวโปรแกรมล่าสุด แล้วก็เดี๋ยวลงแรงให้ดูด้วยนะครับ ตัวโปรเรามีตัวป้องกัน วี เอ ซี นะครับ หรือว่า แว็ก แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ตัวโปรยังไม่โดนดักแบนแล้วก็ไม่โดนแว็กด้วย โปร Counter Strike สอง เรานะครับ ราคา หกสิบ บาท อยู่ที่ สาม วันนะสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดตัวโปรแกรมก่อนได้เลยนะครับ วิดีโอสอนการใช้งานเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ลูกค้าเนี่ยสามารถกดดูได้เลยนะครับนะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะสอนละเอียดด้วย แล้วก็อ่านรายละเอียดสินค้านิดนึงนะครับ หากคุณเล่นโปรแล้วเกิดอาการหลุดนะครับ แนะนำว่าให้ปิดมองโครงกระดูก แล้วก็มีตัวป้องกันแว็กแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Windows สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ เอช สอง นะครับนะ อาจจะยังไม่รองรับนะครับก็คือ Windows สิบเอ็ด ไอตัวเวอร์ชันล่าสุดที่เป็น ยี่สิบสี่ เอช สอง ยังไม่สามารถใช้งานได้ ส่วนรุ่นรุ่นอื่นๆเนี่ยสามารถใช้งานได้หมดนะครับ กรุณาอ่านรายละเอียดสินค้าก่อนที่จะเช่าตัวโปรแกรมด้วย แล้วก็เช็ค Windows ของตัวเองนะครับว่าเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ ส่วน Windows สิบ เนี่ยชิวๆเลย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ทำการกดสั่งซื้อคีย์ Buy Now ตรงนี้ได้เลยนะครับนะ แล้วก็เปิดลูกตานะครับ คุณก็จะได้คีย์มานะครับ Ctrl C คัดลอกไว้ตรงนี้เลย แล้วก็ดาวน์โหลดตัวโปรแกรมนะครับ ตรงนี้นะครับ ใครที่ดาวน์โหลดตัวโปรแกรมนะครับ แล้วเกิดไฟล์อันตรายแบบนี้นะ วิธีการแก้ไขง่ายๆเลยนะครับ กดจุดสามจุดตรงนี้ครับ ไปที่ดาวน์โหลด แล้วกดจุดสามจุดตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดไฟล์อันตราย แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์อันตรายครับ คุณก็ได้ไฟล์โปรมาแบบนี้ ให้ลากไว้ที่หน้าจอเนาะ การรันโปร Counter Strike สอง เนี่ยง่ายๆเลยนะครับ อันดับแรกคุณทำการปิด Antivirus Windows Defender ปิดเป็นแบบถาวรเลยก็ได้ หรือว่าปิดแบบปิดอะปิดเฉยๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คุณต้องเข้าไปดูนะครับ ก็คืออุปกรณ์ความปลอดภัยตรงนี้นะครับนะ แล้วก็รายละเอียดการประมวลผลแยก ใครที่เล่นพวก Valorant หรืออะไรเนี่ยนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยชอบเปิดกัน แนะนำว่าให้ปิดก่อน แล้วก็ Windows สิบเอ็ด นะครับ มันชอบเปิดเอง กรุณาเข้าดูก่อนที่จะรันโปรด้วย ทำการปิดแล้วก็รีสตาร์ทเครื่องหนึ่งรอบนะครับ แล้วค่อยรันโปรนะ ย้ำในคลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมปิดไอตัวนี้ด้วยนะครับ เรียกง่ายๆกันที่เขาเรียกกันอะปิด เอช วี ซี ไอ นะครับนะ ก็ทำการกดคลิกขวานะครับ แตกไฟล์เป็นโฟลเดอร์ออกมาเลยครับ ก็จะได้ไฟล์แบบนี้นะครับ วิธีการรันกดคลิกขวารันแอดมินตัวโปรแกรม กดข้อมูลเพิ่มเติมยืนยันการเรียกใช้ ผมจะสอนด้วยนะครับ แล้วก็กำหนด username แล้วก็ password แล้วก็ Ctrl V วางคีย์ตรงนี้ ต้องบอกก่อนว่าการวางคีย์เนี่ยจะวางแค่รอบแรกเท่านั้น รอบต่อๆไปคุณไม่ต้องวางคีย์แล้วตั้งใจดูนะครับ เออ เนี่ย เวลาคุณสมมุติรีเครื่องไปแล้วจะรันรอบใหม่เนี่ยนะครับ คือคุณเนี่ยไม่ต้องวางคีย์ตรงนี้แล้วครับ ถ้ามึงไปวางอ่ะ โปรมันจะล็อกอินไม่ได้ คือมันวางแค่รอบแรกนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยไอ้คีย์นี้เนี่ยจะใช้หน้า inject เท่านั้นเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็เลือก ซี เอส จี โอ ที่เราเข้าไปอะนะครับ รอดาวน์โหลดครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันต้องมีนั่นโผล่มานะ มี ซี เอ็ม ดี โผล่มานะครับ ถ้า run แล้วไม่มีอะไรโผล่มานะครับ มึงทำการปิดโปรแกรมแล้วก็คลิกขวา run admin ใหม่ง่ายๆนะครับ มันไม่ได้ยากเลยนะครับ ถ้าโหลดครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันค้างอยู่ก็เช็คแอนตี้ไวรัสเช็คอะไรพวกเนี้ย นะครับ แล้วก็กากบาทแล้วก็กดคลิกขวา run admin ตัวโปรแกรมใหม่ แค่นั้นเลยแล้วกด inject คือ key เนี่ยจะใส่หน้า inject เท่านั้น ย้ำในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ลง rank ให้ดูด้วย ก็เด้งขึ้นมาแล้ว แล้วก็กด Ctrl V วาง key แล้วก็กด Enter นะครับ แบบนี้เลย แล้วกด Enter หนึ่งทีนะครับ พอเรา Enter เนี่ย แล้วก็ Enter อีกทีหนึ่งมันจะถามหา spoof นะ เรากด N ว่าไม่ spoof แล้วกด Enter นะครับ มันจะขึ้นเนี่ย เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วนะครับ มันบอกว่าเอ่อ inject นะ ให้เข้าเกมได้เลยเนี่ย เราก็ทำการเข้าเกม ซี เอส จี โอ สอง นะครับ คุณดูสถานะตรงนี้ดีๆเนี่ย เมื่อขึ้น driver แบบเนี้ยนะครับทำการเข้าเกมนะสูตร X สูตรแบบเนี้ย นะครับ ถ้าใคร run แล้วเอ่อ driver fail นะครับ ต้องดู เอช วี ซี ไอ แล้วก็ antivirus นะครับนะ เออ แต่ถ้ามึงไม่ fail เนี่ย มึงเข้าเกมมากด enter ติดเลย เห็นปะ Windows สิบ อ่ะ การเล่น ซี เอส จี โอ จะง่ายกว่านะครับนะ Windows สิบเอ็ด บางคนมันก็ run ไม่ติด run แล้วหลุดอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็เช็คเวอร์ชันก่อนที่จะเช่าตัวโปรด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ลง rank นะ ก็ผมเล่นอยู่ สาม ด่านนี้นะครับ เล่น Mirage Inferno แล้วก็ Dust ทู นะครับ ก็อันนี้ผมลงแข่งขันนะ ยังไม่ลง Premier เดี๋ยวค่อยๆมารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับตัวโปรนะครับ อย่างที่ผมบอกถ้า เล่นแล้วหลุดให้ปิดมองโครงกระดูกนะครับ จริงๆเนี่ยผมจะไม่ใช้เลยนะเพราะมันหลุดจริงนะครับ ปิดโครงกระดูกไปเลยครับ จบๆนะครับนี่ประมาณนี้ก็จะเปิดแค่นี้ครับโปรมอง แล้วก็ล็อกเป้า ผมก็จะปรับเป็นแบบ memory นะครับ ไม่ใช้เมาส์นะ แล้วจะมีเช็คหลังกำแพงแล้วก็ไม่ล็อกใน smoke ไม่ล็อกทีมตัวเอง ก็เปิดเปิดไป อันนี้เป็นล็อกขวา นะครับ แนะนำว่าให้ปรับเป็นล็อกคอ เพราะปืน ซี เอส จี โอ เนี่ยมันดีดเว้ย นะครับ แล้วก็ เอฟ โอ วี ก็อยู่ที่เราเนี่ยประมาณสักเก้าสิบก็ได้ นะครับ speed ผมก็เล่นอยู่ประมาณสี่ ห้า หก ประมาณนี้ไม่เกินนี้ นะครับ ก็จะเป็นการหมกเนียน ยิงสดบ้าง ยิงล็อกบ้าง ปุ่มที่ผมใช้ล็อกตรงนี้นี่กำหนดปุ่มล็อก จะเป็นคลิกขวาครั้งในการล็อกเป้า หรือว่าเป็นปุ่มอะไรที่เราถนัด ผมถนัดปุ่ม เอ แอล ที ก็ใช้ เอ แอล ที เนาะแล้วจะมี recoil เอ่อ recoil control นะครับ trigger bot delay มันจะอยู่ประมาณห้าวิถึงสามวินะ แจ้งให้ทราบด้วย ยิงยิง auto ใช้งานได้นะ trigger bot อะ โอเคนะครับ ผมได้ด่าน Dust ทู นะ เนี่ยตัวโปรเล่นก็จะไม่หลุดนะครับถ้าคุณรู้วิธีการใช้งานโปรนะครับผมเนี่ยพยายามจะทำคลิปแล้วก็สอนการใช้งานตลอดเวลานะครับนะคือทุกๆสัปดาห์เนี่ยแน่นอนนะครับโปรเว็บไซต์บายโปรจะถูกรีวิวเป็น patch ล่าสุดตลอดนะครับเพื่อให้ลูกค้าแบบว่าลูกค้าคนใหม่เข้ามาดูแล้วก็เข้าใจในการใช้งานนะครับนะเออผมเนี่ยทุกคลิปผมจะสอนการ run โปรตลอดนะครับแต่บางคลิปคลิปไหนที่มันไม่สามารถ ที่จะทำคลิปแบบเห็น run โปรได้ผมก็จะ run ในเกมนะก็คือเล่นเลยนะครับนะ ก็ประมาณนี้ละกันทุกคนหลักๆเนี่ยก็ปรับนู่นปรับนี่เซตเนี่ยแจ่มสุดละ นะครับผมมี rank นะดัตถ้าดัตทูเนี่ยนี่ดัตทูมี rank ก็ชิวๆลง rank นะครับไม่ต้องไปล็อกแข่งอะไรเกินนะ เนี่ย ตัวโปรก็มีสีหน้าหลังกำแพงนะครับประมาณนี้เลย นับตัวโปรก็มีเช็คหน้าหลังกำแพงอย่างที่ผมบอก เข้าหัวเลย นะครับล็อกเป้าเราคมอยู่แล้วจริงๆอ่ะ บางทีผมก็ไม่ใช้ล็อกบางทีก็ใช้ล็อกนะ เรียบร้อยนะครับชิวๆนับล็อกบ้างไม่ล็อกบ้าง ง่ายๆยิง auto ก็ใช้งานได้ครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะ เดี๋ยวรอผมใช้ off ก่อน คือเล็งอยู่ใน เอฟ โอ วี ก็คือยิง auto เลย นับ delay ไม่สามารถปรับได้นะครับเพราะ เข้าหัวเลยว่ะ นับเดี๋ยวผมใช้ trigger bot ให้ดูนะทุกคน trigger bot นี่ก็อย่างที่ผมบอก delay มันใจนี่หน่อยมันจะ หน่วงนานนิดนึงทุกคน ว่านี่ trigger bot เดี๋ยวผมเล็งลองนี้นะ เล็งลองหน่อยสักจุดหนึ่งอะ เนี่ยเห็นไหมมันยิงเองนะครับ คือมันก็จะหน่วงเวลาหน่อยอะอุ้ย นี่เห็นไหมยิง auto นะครับ คือเล็งให้อยู่ใน เอฟ โอ วี นะครับแต่มันหน่วงนานอะนะครับ ถ้ามึงเจอแบบว่าคนเป็นนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะ นี่เห็นไหมมันจะ delay หน่วงนาน อันนี้ผมเปิดยิง auto นะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมถ้าวิ่งผ่านเร็วๆมันก็ มันก็จะยิงไม่ทันนะครับเพราะมันหน่วงประมาณสามวิอ่ะ หนึ่งสองตึง มันหน่วงอ่ะหน่วงนิดนึงอ่ะนะครับแต่ตัวโปรเราการันตีว่าราคาถูกที่สุดแล้วก็ป้องกันการโดนแว็กที่ดีที่สุดแล้วกันลองเล่นเองดีกว่านะครับง่ายๆเออเดี๋ยวหาว่าคุยโม้เยอะนะ ผมไม่อยากจะคุยโม้เยอะครับอยากให้ทุกคนลองเล่นดู เราจะได้รู้นั่นเอง โอ้ยโอ้ย โอ้โหดีกูไม่ตาย ครับ นะครับ ว่ากูยิงยังทันเร็วกว่าอีก โอ้ย นะครับกูยิงเองดีกว่าครับ ฟิกเกอร์บอทมันหน่วงนานเกิน ครับถ้าเล่น sniper เนี่ยผมจะเล่น เอฟ โอ วี ใหญ่ แล้วก็ smooth จะน้อยๆแค่บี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 
I'ma do this thing my way. Been grinding hard on it all day. We work hard, then we all play. Yeah. I'm addicted to the grind, man. That's right.
เจอกูแล้วมึงกูได้ snipe แล้ว
One day it all will be fine, man. Let's go. Gotta commit to the you know we're back with the Guinness, setting records every minute, every track, in addition to the fact that we're winning, still we lack something's missing, need a track that is hitting.
ทีมกูแม่งโคตรกากครับทุกคน
I don't waste time, no, I make time. All these people wanna hate, fine, I'ma make mine. While you sitting there complaining, I'll be training. While you sitting there just waiting, I'm creating.
มึงเจอกูแล้วมึง ยิงอัดหลังเพื่อนเลย เก็บหมดมาดิ นับชิวๆโปรมองก็เหลือเฟือแล้วเกม ซี เอส จี โอ เนี่ย ไม่ต้องล็อกเป้าหรอก sniper ผมไม่ได้ล็อกเป้าเลยเมื่อกี้ <laughs> วู้ฮู้ ยี่สิบคิวครับ ครึ่งหลังแล้วมึง Let's go เรียบร้อยเข้าหัว อืมอ๋ออันนี้ผมล็อกคอไงทุกคน No no A go B สวย Go B, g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 o B. Rush me. Cat, cat tunnel, cat tunnel, cat tunnel. ชิลครับ Go A, go A, go A. จบ วู้ฮู้ Go B, go B. กูสั่งแผนเอง Go B, go B. โอ้โห Window, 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 window. Behind you. น่าจะจบแล้ว โอ้
白一脚。
เรียบร้อยไปหนึ่ง จบ นะครับก็ตึงๆ เหลือตัวเดียวละ ชิล เพราะเราอ่ะมันโหดอยู่แล้วไง ตัวโปร ซี เอส จี โอ สอง นะครับถ้าคุณรันโปรตามที่ผมบอกแนะนำเนี่ยผมมั่นใจว่าทุกคนเนี่ยสามารถเล่นโปรได้แน่นอนแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับตัวโปรเราป้องกันแว็กแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ฉะนั้นแล้วชิวๆถ้าเกิดการเด้งหลุดเนี่ยคุณก็ปิดแค่มองโครงกระดูกแค่นั้นเองนะครับก็ฝากด้วยครับโปร ซี เอส จี โอ เว็บไซต์บายโปรไทยไปแล้วจ้า